เป็นเคล็ดลับนะครับที่จะสามารถตอบโจทย์หลายๆคนได้นะครับ ว่าทำไมเตะยังไงก็ไม่แรงนะครับผม สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม Viewfibfub กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการเพิ่มความแรงในการยิงนะครับ โดยการกระโดดเข้ามายิงนะครับผมเคล็ดลับที่ไม่เคยมีใครบอกนะครับผมยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ช่อง Viewfibfub channel ของผมด้วยนะครับโดยรูปแบบการฝึกนะครับ เราจะตั้งลูกฟุตบอลนะครับ ไว้หน้าประตูนะครับผมแล้วเราก็จะยืนห่างจากลูกฟุตบอลนะครับ ประมาณหนึ่งก้าวใหญ่นะครับผม และจากนั้นนะครับเราใช้เท้าที่เราจะเตะนะครับ ยืนด้วยปลายเท้านะครับผม และจากนั้นนะครับ เราก็จะกระโดดนะครับ แล้วเอาเท้าที่เราไม่ได้เตะนะครับ วางไว้ด้านข้างแบบนี้นะครับ ผมค้างไว้แบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็จากนั้นนะครับ เรากระโดดเท้า
เท้าที่จะเตะนะครับ
ปีนกลับไปนะครับ ผมในรูปแบบจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ แบบนี้เราจะนับเป็นหนึ่งครั้งนะครับ นี่ครับแล้วก็เราก็จะไปอีกครั้งที่สองนะครับ นี่ครับ สองครั้งนะครับ และจากนั้นนะครับ เราก็จะกระโดดส่งไปนะครับ แล้วก็ ส่งเท้าไปเลยนะครับ เป็นครั้งที่สามนะครับผม รูปแบบนี้นะครับจะทำให้ เรานั้นได้ฝึกการส่งแรงนะครับ โดยการกระโดดเข้าไปนะครับ ผมจะเห็นว่าน้องๆหลายๆคนนะครับ บางทีง้างเตะนะครับ ง้างยังไงนะครับ เตะบอลก็ไม่แรงสักทีนะครับ ผมรูปแบบนี้นะครับ เราจะ ไม่ได้ใช้การง้างอย่างเดียวนะครับ เราใช้แรงส่งนะครับ ที่เราจะกระโดดเข้าไปนะครับ ส่งเข้าไปนะครับ ผมทำให้เรานั้นสามารถเตะลูกฟุตบอลได้แรงขึ้นนะครับ ผมเป็นอีกเคล็ดลับหนึ่งนะครับ ที่ไม่เคยมีใครนั้นเปิดเผยนะครับ ผมนี่ครับ แค่ก้าวเดียวนะครับ ฝึกนะครับ หนึ่งนะครับฝึกกระโดดเข้าไปก่อนนะครับสอง ก็ สาม สามนะครับผมเนี่ยบอลจะได้แรงส่งจากการกระโดดของเรานะครับ และเราสามารถเตะได้แรงขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ผมนี่ครับในรูปแบบเดียวกันนะครับ ถ้าเราใช้เท้าขวาเตะนะครับ เราก็จะยืนด้วยปลายเท้าด้วยเท้าขวานะครับ ผม นี่ครับห่างจากลูกฟุตบอลประมาณหนึ่งก้าวใหญ่เลยนะครับ ผม และจากนั้นนะครับ เราก็จะสปริงขานะครับนี่ครับ ลงด้วยเท้าซ้ายแบบนี้นะครับ และจากนั้นก็สปริงเท้าซ้ายกลับนะครับหนึ่ง สอง นี่ครับผม เห็นไหมครับว่าการส่งแรงของเรานะครับ จะทำให้การเตะของเรานั้นแรงขึ้นอย่างแน่นอนนะครับผม แล้วเมื่อเรานะครับฝึกการกระโดดเข้าไปนะครับค้างไว้แล้วก็กระโดดกลับแบบนี้นะครับผม ได้เกิดความชำนาญนะครับ สามารถรู้จังหวะส่งแรงนะครับก้าวกระโดดส่งแรงเพื่อทำให้ลูกฟุตบอลนั้นยิงแรงแล้วนะครับ คราวนี้นะครับเราจะไม่ต้องก้าวเข้าก้าวออกแบบนี้นะครับ เราจะเว้นระยะห่างนะครับ การยิงประตูนะครับ ไว้จำนวนสองก้าวนะครับผม นี่ครับ สองก้าวนะครับ และจากนั้นนะครับเราก็จะทำการ วางเท้าที่เราจะยิงนะครับในรูปแบบนี้ผมจะยิงเท้าซ้ายนะครับผมจะวางนะครับเท้าซ้ายก่อนนะครับนี่ครับ วางนะครับวางโดยการลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับวางเท้าซ้ายไว้นะครับเอาปลายเท้าวางไว้ปุ๊บนะครับ วางปุ๊บและจากนั้นเราก้าว ครับ มันจะเป็นการใช้แรงส่งที่เราฝึกมาเลยนะครับผมนะครับผมวางเท้าแรกก่อนนะครับเราสามารถที่จะวางเท้าที่เราไม่ได้ยิงเนี่ยแล้วเราใช้แรงส่ง ของตัวเรานะครับทำให้ลูกฟุตบอลนั้นแรงขึ้นนะครับผม เห็นครับลูกฟุตบอลจะแรงขึ้นครับโดยการใช้แรงส่งของเรานะครับผมรูปแบบเตะเท้าขวานะครับเหมือนกันนะครับเราก็จะวางนะครับวางเท้าด้วยเท้าขวาก่อนนะครับโดดเข้าไปปึ๊บ แล้ว ก้าวไปนะครับใช้แรงส่งนะครับ ซึ่งรูปแบบการกระโดดใช้แรงส่งนะครับเพื่อเข้าไปเตะลูกฟุตบอลเพื่อเพิ่มความแรงในการเตะลูกฟุตบอลนะครับเราจะไม่ได้ใช้ในจังหวะที่เรายิงประตูอย่างเดียวนะครับเราจะใช้ในการเตะฟุตบอลไกลด้วยนะครับเราจะใช้ในการเตะทุกชนิดเลยนะครับผมใช้แรงส่งนะครับโดยการที่ ผมนั้นจะเตะไกลนะครับผม นี่ครับรูปแบบก็จะคล้ายๆกันเลยนะครับเหมือนที่เราซ้อมยิงประตูเลยนะครับผม ก้าวขานี้นะครับแต่ว่าในรูปแบบนี้เนี่ยผมจะ ทำการก้าวมาหลายๆก้าวหน่อยนะครับผม รูปแบบก็จะ ครับเห็นไหมครับ ซึ่งรูปแบบการกระโดดเข้าไปยิงในการเตะไกลนะครับก็จะเหมือนกันเลยนะครับผมเพียงแต่ว่าเราจะใช้แรงส่งนะครับ ในการที่เราจะวิ่งเข้ามานะครับการวิ่งของเรานะครับเราจะจำกัดไว้ที่ประมาณให้เกินห้าก้าวนะครับผมนี่ครับหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับผมเราพยายามนะครับ ก้าวก้าวช่วงแรกๆเนี่ยไม่ต้องแรงนะครับผมแต่พอตอนใกล้มาถึงช็อตที่เราวางปลายเท้าช็อตนี้นะครับ เราพยายามใช้แรงส่งนะครับเพื่อที่จะส่งให้เรานั้นสามารถเตะลอนเข้าไปไกลได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ นี่ครับ ดูจังหวะก่อนนะครับหลังจากนั้นก้าวไป ฟุตบอลจะแรงขึ้นอย่างแน่นอนนะครับผมพื้นฐานเนี่ยมันก็จะเริ่มจากการที่เรานั้นฝึกนะครับผมในการ ก้าวนะครับผม แบบนี้นะครับผม แบบที่ผม เป็นการฝึกก้าวกระโดดเข้าไปนะครับผมแต่ด้วยระยะที่ไกลขึ้นนะครับเราจึงต้องถอยนะครับเพื่อที่เรานั้นจะได้เพิ่มจังหวะในการที่เราเนี่ยจะใช้แรงส่งนะครับให้มากกว่าการเตะยิงระยะใกล้นะครับเพราะถ้าเราจะเปิดไกลเนี่ยเราต้องใช้แรงในการส่งที่มากกว่านะครับผมเราก็ต้องถอยมาเยอะหน่อยนะครับแต่จังหวะที่เราจะเตะเนี่ยเหมือนกันนะครับคือเราจะต้อง กระโดดเข้าไปนะครับ แล้วก็ฝึกนะครับผมเป็นเคล็ดลับนะครับที่จะสามารถตอบโจทย์หลายๆคนได้นะครับ ว่าทำไมเตะยังไงก็ไม่แรงนะครับผม มันเป็นแค่เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับผมที่ถ้าเราฝึกแล้วเนี่ยเราฝึกจนเราเกิดความชำนาญในการเตะแล้วเนี่ยลูกฟุตบอลเนี่ยมันจะแรงขึ้นแบบนักฟุตบอลอาชีพที่เขาเตะกันได้อย่างแน่นอนนะครับผมลองไปฝึกกันดูนะครับไม่ยากอย่างที่คิดนะครับแล้ววันนี้ผมวิวฟิปฟับต้องลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ